กับข้าวก็ทำมาหลายเมนูแล้วนะคะ เหลือเมนูแกงหน่อไม้นะคะ ที่ยังไม่ได้ทำวันนี้แอดจะพาเพื่อนๆมาแกงหน่อไม้นะคะ ก็แอดก็จะมาตำหอมกับพริกนะคะ เป็นเครื่องที่เราจะใช้ในการแกงหน่อไม้ของเราวันนี้นะคะ พริกเราก็จะใส่เยอะนิดนึงนะคะ เพื่อความจัดจ้านนะคะ หน่อไม้วันนี้ก็เป็นหน่อไม้สดนะคะ ที่ต้มเสร็จแล้วนะคะสองน้ำก็จะมีรสจืดนิดนึงแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะมาแกงนะคะ ใส่น้ำย่านางนะคะ น้ำย่านางของเราก็มีความเข้มข้นนะคะ วันนี้เราก็จะใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ ตะไคร้เราไม่ได้ตำรวมกับพริกนะคะ จริงๆใครจะตำตะไคร้นะคะ ใส่กับพริกใส่กับหอมแดงก็ได้นะคะ ก็อร่อยก็ไม่ผิดนะคะ ก็มีความเข้มข้นนะคะ วันนี้แอดจะผสมน้ำเติมน้ำลงไปนะคะ เพราะว่าน้ำย่านางรู้สึกว่าจะน้อยนิดนึง น้ำก็จะล้างครกนะคะ ส่วนมากคนทำอาหารส่วนมากเขาจะนิยมนะคะ พ่อแม่เราที่เห็นทำกับข้าวกันก็จะใช้น้ำล้างครก น้ำล้างครกก็คือน้ำล้างพริกหอมแดงที่เราตำตะกี้นะคะ ใส่ลงไป แล้วเราก็จะมาปรุงรสนะคะ จริงๆเราก็ติดไฟไว้แล้วนะคะ แต่ว่าไฟอ่อนๆ ก็จะมีเกลือนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็จะใส่เกลือนิดนึงนะคะ การทำอาหารก็จะเน้นเกลือก็จะมีน้ำปลาร้าอันนี้ก็เป็นปลาร้าขวดนะคะ ทุกวันนี้ก็ทำกับข้าวก็สะดวกสบายนะคะ ใส่ปลาร้าขวด แล้วก็ขาดไม่ได้เหมือนกันผงชูรสนะคะ ใครอยากใส่รสดีด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำตาล ใครอยากให้มีรสหวานก็ใส่น้ำตาลลงไปสักช้อนหนึ่งนะคะ ก็ได้ แต่ไม่แนะนำให้ใส่หวานนะคะ เพราะแกงหน่อไม้ถ้าออกหวานจะไม่อร่อยนะคะ จะเน้นออกรสชาตินัวๆนัวปลาร้านะคะ จะอร่อยมาก เราก็ปล่อยนะคะ ให้หม้อของเราเดือดนะคะ ให้น้ำใบยะนางสุกนะคะ วันนี้แอดก็จะใส่กะทิด้วยนะคะ แกงใส่กะทิบางคนก็จะไม่ค่อยชอบแกงหน่อไม้ใส่กะทินะคะ แต่ว่าแอดชอบนะคะ เพราะมันมีความเข้มข้นมีความมันของกะทินะคะ เป็นแกงลาวนะคะ ไม่ใช่แกงไทย แต่ว่าจะใส่กะทิลงไป แล้วก็จะเพิ่มมะเขือพวงนะคะ หรือบ้านภาษาอีสานนะคะ เรียกว่ามะแข้งนะคะ มะแข้งก็จะมี2แบบนะคะ เป็นมะแข้งขมกับไม่ขมนะคะ อันนี้เป็นมะแข้งที่ไม่ขมนะคะ อีกแบบนึงที่เป็นมะแข้งขมมันจะขมมาก กินแล้วจะติดลิ้นเลยนะคะ อันนั้นแอดก็ไม่ชอบเหมือนกัน แล้วก็วันนี้แอดจะใส่เห็ดเผาะนะคะ หรือเห็ดถอบนะ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าเห็ดเผาะ แต่คนส่วนมากก็เขาก็เรียกว่าเห็ดเผาะนะคะ เห็ดเผาะอันนี้คือล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำไปแช่ช่องฟรีซจะเก็บไว้ได้นาน เวลาเราต้องการนำมาทำอาหารนะคะ เราก็สามารถนำมาจากช่องฟรีซมาละลายน้ำแล้วก็มาแกงได้นะคะ มาแกงใส่หน่อไม้แบบนี้นะคะ จะอร่อยมาก เป็นอะไรที่เข้ากันลงตัวมากนะคะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะนะคะ ก็เดือด ได้จะได้ที่แล้วนะคะ อันนี้แอดก็เติมรสดีลงไปนะคะเหมือนมันขาดอะไรนิดนึงนะคะ พอได้ที่นะคะแอดก็จะ ใส่ผักนะคะทีนี้ ผักที่ใส่นะคะก็จะเป็นชะอมแล้วก็ใบ แมงลักนะคะ หรือภาษาอีสานเรียกว่า ผักอีตูนะคะแล้วก็ ผักขานะคะ มันจะมีความ บางคนก็บอกว่าเหม็นนะคะผักขาก็ไม่ใส่แต่ว่าจริงๆใส่กับแกงหน่อไม้นี่อร่อยมากนะคะทุกคน เมนูนี้รู้สึกว่าเข้มข้นจัดจ้านมากนะคะ รับรองว่าอร่อยนะคะทุกคน เพื่อนๆถ้าใครอยากแกงหน่อไม้ก็ลองแกง ใส่กะทิดูนะคะอร่อยเข้มข้น สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ